สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมคนทุกท่านนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ นะครับมาอยู่ที่ ตำบลวังชัย อำเภอ น้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ดูว่า มีการปลูกทุเรียนนะครับ นี่ไม่ใช่ปลูกเป็น เฉพาะแค่ ภาค ตะวันออกเนาะตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าตะวันออกทางไหนเนาะ <laughs> นะครับ แถวจันทร์แถวตราดนั่นแหละเนาะแต่ มาดูทุเรียนทางขอนแก่นบ้างนะครับอืมเพิ่งจะปลูกได้ ประมาณ สองเดือนนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับประมาณ สามไร่นะครับนี่จะเป็นการปลูกคู่ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เห็นก็เลยอยากจะเอามาให้ชมว่าทางนี้เขาก็ปลูกทุเรียนได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นต้นใหญ่นะครับนี่ การใช้ การควบคุมน้ำโดยนะครับเขาเรียกอะไร อัตโนมัติอะนะครับพอเวลา คืออากาศ เขาเรียกอะไร อยู่ในดินอะอากาศน่ะเนาะ ความชื้นความชื้นขอโทษทีนะครับผมเองก็ <laughs> ความชื้นนะครับเขาจะวัดความชื้นจากในดินนะครับแล้วก็ จะ ให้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 เครื่องอะ เวลาพ่นน้ำแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม มันจะพ่นอัตโนมัติพอเวลาดินแห้งปุ๊บ นะครับอุณหภูมินะครับคืออุณหภูมิเลยเนาะอุณหภูมิไม่ได้มันร้อนปุ๊บ ส่วนที่น้ำมันพ่นนะครับมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินี่ เป็นสวนของ เจ้าของท่านที่ ผมมาขุดนะครับ นี่นะครับให้ชมนะครับ นี่เป็นต้นใหญ่นะครับ น่าจะเป็นทุเรียนมาจาก ภาคใต้นะครับ พาท่านผู้ชมให้ได้ชมนะครับปลูกคู่นะครับแล้วก็ยกร่อง นะครับมีการปลูก กล้วยน่าจะเป็นกล้วย ดูลักษณะเป็นเออใช่กล้วยนี้หรือเปล่านะครับก็เป็นกล้วยน้ำว้านั่นแหละนี่ ไอ้การแดงๆก็น่าจะเป็น หอมทองหรือว่า กล้วยไข่ กล้วยไข่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ส่วนพื้นที่รอบบริเวณฝั่งนี้นะครับก็ส่วนมากจะปลูกอ้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ ปลูกอ้อยเสียส่วนมากนะครับ มันก็มีบ้างแต่ส่วนน้อยนะครับ นี่ครับ ก็ใช้น้ำ น้ำในบ่อนะครับซึ่งเป็นน้ำธรรมชาตินะครับที่ เอามา รดนะครับนี่ พอความชื้นได้นะครับเขาก็จะตัด นะครับจะตัดลงเองนะครับโดยอัตโนมัติ แล้วก็นะครับเขาจะแบ่งเป็นโซนนะครับ สลับไปนู่นโซนนู้นบ้างเอาเดี๋ยวตามไปดูโอ้โห แน่นอนจริงๆเนาะ อ้าวนี่ สลับเป็นโซนเฉย นี่นะครับ ก็ดีเนาะไม่ ไม่ต้องมีคนปิดเปิดอะไร นะครับนี่ น่าจะโซนหนึ่งประมาณสองร่องนะครับนี่สองร่อง แล้วก็มาด้านนี้นะครับนี่จะสลับกัน อ่า ทางนู้นตัดทางนี้ทำงานนะครับนี่ เป็นไฟเลยนะครับ โอ้เริ่มจะสวยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ เพราะว่า เจ้าของท่านซื้อต้นใหญ่มานะครับนี่ เปอร์เซ็นต์รอด นะครับ ปลูกคู่ด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์รอดน่าจะสูงมากนะครับ นี่อู้กำลังยอดกำลังออกเลยนะครับสวย สวยมากนะครับ นี่นะครับ เอา พาท่านผู้ชมนะครับ ฝั่งนี้ก็ ปลูกได้เนาะ ลองมาดูนะครับ หรือว่าแถวไหนอาจจะเห็นปลูกนะครับก็ อาจจะทำปลูกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนเนาะ ก็ลองดูนะครับถ้า ระบบน้ำอะไรดีก็น่าจะได้เช่นกันนะครับ นี่ อยากให้ผู้ชมได้ได้เห็นนะครับ อ๋อ เตลิดมาด้านนี้นะครับ นี่ นี่นะครับอยู่ใกล้ๆที่ พวกเราขุดนั่นแหละนะครับ คนละ ข้างเลนกันนะครับเป็นที่ เจ้าเดียวกันนะครับ นู่นนะครับที่พักอาศัยของเรา นะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาต นะครับพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดินยาวแล้ว นะครับ